สวัสดีครับนี่นะครับ สาวน้อยนับตังกับอายุ ยี่สิบเก้า วันวันนี้ครบ ยี่สิบเก้า วัน ลูกสาวของน้องออมสิน เราจะมาชั่งน้ำหนักกันว่าสายเลือดร้อยแท้ของกิตติพัฒน์ฟาร์มเป็นยังไง ให้เพื่อนๆทายก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่
อ่ะสักหกเจ็ดโลอะเดือนหนึ่ง
หกเจ็ดโลเอาแค่นี้พอมาดู ที่เข็มนาฬิกาศูนย์ศูนย์ไหม
ศูนย์ศูนย์
โอเค ฮึบ เฮ้ยสิบเอ็ดกิโลเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ลูกแพะตัวเมียนะครับ มาดู ลูกแพะตัวเมียกับน้ำหนัก สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ เหลือเชื่อเป็นการพัฒนา breeding ของสายพันธุ์กระถินและหญ้าเพียว โนอาหารเสริมไม่อาหารข้น หญ้าเพียวๆนะครับ ตัวเมียสิบเอ็ดกิโลกรัม ยี่สิบเก้าวันนะครับ เหลือเชื่อ โห สมบูรณ์มาก ดู ความสมบูรณ์ที่ไม่เหมือนใคร ภูมิต้านทานเนี่ยจะบ่งบอกเลยว่ากรรมพันธุ์เนี่ยแม่เขาเลี้ยงลูกได้ดีแค่ไหน แล้วพบกับ กิตติพัฒน์ฟาร์ม ฟาร์มแพะ เพี้ยน